ครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็มาดูต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากที่เรา เอายางออกมาแล้วนะทุกคนเราก็จะมา ดูนะครับ มาดูวิธีการ ลองยางนะครับหรือว่าดูว่ามันรั่วตรงไหน
ไม่เห็นต่อรถบ่ครับที่บักหลาว่า เออครับนั่นล่ะประมาณนั้นล่ะ
นะครับ
เอานะครับ โอ้หลายแผลเลยต้องอากาศเอา
มาดูว่าเขารั่วตรงไหนนะครับ ทุกคน นี่ครับนี่วิธีกว่าจะปะยางได้นะครับ บางคนเขาก็ปะคารถนะครับ แต่ว่าเรานี่เวลาเราว่างเยอะนะครับ ลองดูนะครับทุกคนลองดู มาดูว่าเขารั่วตรงไหนนะครับ นี่ครับ นี่ครับทุกคนรั่วแล้วนะครับทุกคนนี่โอเคครับเจอแล้วทุกคนหลังจากที่เรา ลองน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนเราก็จะมาใช้วิธีนี้นะครับ ทุกคนขัดด้วยกระดาษทรายหยาบนะทุกคนนะ ขัดด้วยกระดาษทรายหยาบนะครับ ทุกคน ขัดให้พื้นเขา มีรอยขรุขระนะทุกคนนี่ แบบนี้เลยนะ ขัดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเอากาวมาทานะทุกคน นี่คือวิธีการปะยางนะครับ ทุกคนนะ นี่ ง่ายๆ เราทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะทุกคนนี่ อุปกรณ์เราก็จะมี กาวปะยางนะครับ นี่ครับ กาวปะยางนะครับทาเนี่ยมาดู นี่ครับ วิธีนี้นะทุกคน ทาให้เรียบเรียบเลยนะครับทุกคนนี่ขอบนะครับเดี๋ยว รอตัวนี้แห้งสักนิดนึงแล้วก็จะเอาสติมมาปะ ก่อนแปะสติมเราก็ เอาลมออกสักหน่อยนะครับ ทุกคนเอาลมออกเลยนะ ไม่ต้องให้เหลือไว้นะครับ ทุกคนเอาลมออกกันเลย แล้วก็นะครับ ลูบยางให้แบบแบนให้ลมออกให้หมด นะครับ ทุกคนมาถึงขั้นตอนการแปะนะครับ ทุกคนนี้ นะ นี่ครับ ดูทุกคนกว่าจะได้ ตังค์นะ ไม่ใช่ง่ายๆนะ ทุกคนนะนี่ครับ แล้วก็รีด นะครับรีดแผ่นปะให้เรียบร้อยนะครับ ทุกคน นะครับ แค่นี้นะครับทุกคนแล้วก็ดึงพลาสติกออกนะครับหักครึ่งเลย นะครับทุกคนหักครึ่งแล้วก็ดึงพลาสติกออกนะครับไม่ต้องใส่เข้าไปด้วยนะเวลา เขารั่วแผลเดิมหรือว่า จะปะครั้งต่อไปมันจะปะยากนะ ส่วนมาก บางคนก็ไม่เอา พลาสติกออกนะเวลามันรั่วแผลเดิมนะครับ ช่างคนต่อไปเขาก็ปะได้ยากนะครับ ก็รบกวนเอาออกให้ด้วยนะครับทุกคน นะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ คลิปปะยางเราก็จะพอไว้เท่านี้เดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้าครับผม